นะ เนี่ยการใช้กรรไกรฟันอย่างไม่ถูกวิธีเนี่ยมันจะมีข้อเสียตามมานะครับ ไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้นะฮะกรรไกรฟันใช้ได้ครับ แต่คุณต้องศึกษาวิธีการใช้ให้ถูกต้องด้วย เพื่อลดปัญหา ตัดแล้วเป็นขั้นเป็นสองชั้นเป็นสามชั้นให้กับลูกค้าเรานะครับ เสร็จแล้วนะครับ คราวนี้เราก็มาเช็คกันนะครับ เป็นการเช็คผมนะครับ นี่คือการเช็คผมนะครับ เปลี่ยนการจับกรรไกรมาเป็นอีกวิธีหนึ่งแล้วนะครับ การเป็นมืออาชีพเราต้องฝึกนะฮะ เห็นไหมครับ เราไม่ต้องใช้มือข้างซ้ายมาช่วยในการประคองกรรไกรในการเปลี่ยนนิ้วมือเลยนะครับ อย่างลูกค้าคนนี้หรือนางแบบคนนี้ก็ฝึกใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงเนาะทำได้แล้วใช่ไหมครับ กี่วิธีแล้วเอ่ย
เยอะค่ะ
สองวันนี้ได้เยอะไหมครับ
มาก
จากใจจริงนะ
<laughs> ค่ะ
ไม่ใช่เป็นการสร้างละครน้ำเน่าขึ้นมาหลอกเขาว่าสอนดีงั้นสอนเก่งแบบนี้เก่งที่สุดในประเทศในโลกไม่ใช่
จริงค่ะ จริงค่ะ
ผมไม่ใช่คนเก่งหรอก แต่ผมมีประสบการณ์ในการถ่ายทอดเท่านั้นเอง เยอะเลยใช่ไหม
เยอะ มาก
ตอนแรกก็กลัวใช่ไหมว่าทำไมแพงจะดีหรืออะไรแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เหมือนกับที่เขาตัดทั่วๆไปไหม
ไม่เลย <laughs> ไม่มีเลย <laughs> ที่จังหวัดหนูไม่มีเลยแบบนี้
คิดว่าทันสมัยไหม หรือว่าเป็นลีลาบ้าๆบอๆหรือเป็นแบบ
Work ค่ะ
สีสัน
Work
พิสูจน์ได้ใช่ไหม แต่ละเทคนิคแต่ละวิธีใช่ไหมเพราะว่าเราเรียนมาสองวัน
แต่ละอืมใช่ค่ะ
ตัดแล้วผมจะพิ้วไหม พิ้วใช่ไหม
ผิวสวยด้วยค่ะ
เช่น slice cut ใช่ไหม
ค่ะ
เช่น effect cut ใช่ไหม
ค่ะ
เช่นการจับกรรไกร การตีกรรไกรใช่ไหม
ค่ะ
อืม ทำได้เลยสองวันนะครับ นี่คือความจริงนะ เมื่อก่อนไม่กล้าตัดผมใช่ไหม
ไม่กล้าค่ะ
แล้วกลับไปนี่จะกล้าไหม
กล้าค่ะ
จะกล้าแล้วใช่ไหม
โหลีลาเยี่ยม
อืม ไม่ใช่ลีลานะ เป็นเอกลักษณ์หรือเขาเรียกว่า อ่า รูปแบบการเป็นช่างมืออาชีพที่ต่างประเทศสถาบันที่เขาเจริญแล้วน่ะ เขาใช้กันนะ สถาบันดังๆสังเกตดู สังเกตดูสถาบันดังๆของระดับโลกนะ หมายถึงว่าไม่ใช่ว่าแบบดังแบบนั้นนะ ดังจริงๆอ่ะ
ค่ะ
ที่ทั่วโลกนานาชาติเขายอมรับอ่ะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่ได้ใช้แปรงอะไรเลยนะ จะเป่าแห้งให้ดูนะครับ แล้วเดี๋ยวจะใช้เทคนิคการทำ texture ผมว่าการเพิ่มความโดดเด่นให้กับทรงผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะมาทำตอนผมแห้ง เมื่อกี้เราทำตอนผมเปียก การทำผมเปียกก็คือเป็นการร่างรูปร่างของทรงผมให้เกิดขึ้นก่อน ขนาดเรายังไม่ได้ทำ texture อะไรเราก็พอมองเห็นออกแล้ว ความทุยตรงนี้กับของเดิมผิดกันเลย เดิมนี่จะแบนเท่ากันหมดเลย ครับเราก็พอมองเห็นแล้วนะครับ รูปร่างของทรงผม ด้านหลังทุยแล้วนะฮะ มีมีความ slope ทุยแล้ว เดิมไม่ใช่นะฮะ เดิมนี่แบบ เรามาชมกันต่อนะครับ บริเวณไหนที่หนาไปนะครับ ใช้หวีซอยเนี่ยช้อน พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาบริเวณด้านหลังใบหูกันต่อไปนะครับ ใช้วิธีนี้ครับ ช้อนขึ้นมานะครับ แล้วใช้ปลายกรรไกรเนี่ยจิกเข้าไป ค่อยๆยกไล่ขึ้นไป เราก็จะได้ความผิวเพิ่มเติมขึ้นไปแล้วนะครับ เราไม่ใช้กรรไกรฟันเลยนะครับ ถ้าหากว่าอันนี้จะบอกเผื่ออีกเทคนิคหนึ่งแล้วกันเนาะ เกิดเราไม่ใช้วิธีนั้น เราจับแนวเฉียงแบบตัว วี อย่างนี้ได้ไหม ยก เก้าสิบ องศาหรือ สี่สิบห้า องศา นี่เป็นอีกวิธีหนึ่งนะ ไม่ใช่ว่า เอ๊ะ ทำไมอาจารย์คนนี้ตัดหลายแบบไม่จบไม่สิ้นสักทีหนึ่ง เหตุผลที่ผมทำให้ชมได้หลายแบบเนี่ย เป็นการเผื่อช้อยให้เลือกว่าทำวิธีนี้ไม่ได้ กลับมาทำวิธีนี้ ทำวิธีนี้ไม่ได้ก็กลับมาทำวิธีนั้นนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธี ถ้าคุณไม่สามารถจะใช้หวีช้อนขึ้นมาสับแซกปลายผมได้ คุณก็ใช้วิธีนี้ครับ สี่สิบห้า องศา หรือเขาเรียกว่าวีคว่ำนั่นเอง เอ้ย วีหงาย นะฮะ เห็นไหมเราใช้ปลายกรรไกรเนี่ยแซกเข้าไปที่ปลายผมแทน ทำให้ผมเนี่ยไม่เป็นชั้นเป็นขั้นเป็นก้อน แล้วผมก็จะพิ้ว ตัดออกมาแล้วผมก็จะสวยงาม นะฮะ นะฮะ ไม่มีเป็นชั้นเป็นก้อนเป็นขั้นแล้วนะครับ เห็นไหมผมก็จะสลบทุยแล้ว นะครับ นี่เป็นอีกช้อยหนึ่งของการตัดผมสั้นแนวทุยนั่นเองนะครับ อ่า ด้านนี้เสร็จแล้วนะ ผมก็จะได้ทุยแนบสวย นะครับ เดี๋ยวเก็บนิดๆหน่อยๆตรงนี้เองนะฮะ ก็เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราเรามาสรุปกันนะครับ ผมไม่ได้ใส่ตัว setting ไม่ได้ใส่แว็กใส่เจลอะไรเลยนะ ก็จะให้ดูว่าเป่าแห้งธรรมดาในรูปทรงเป็นอย่างไรบ้าง คราวนี้เรามาชมกันนะครับว่าจอนเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับ ถ้าเราซอยผมดีแล้วเนี่ย เราไม่ต้องไปทำอะไรมากนะครับ เราก็จะเห็นทรงแล้วนะครับ นี่คือด้านจอน นะครับ แล้วก็ด้านหลัง นะด้านหลังผมก็ไม่ได้ไปไดงัดอะไรขึ้นมามากมายนักนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใส่ setting อะไรเลยนะฮะ ถ้าเราซอยดีเนี่ยทำ texture ดีๆ ลดเนื้อผมดีๆเนี่ย ผมก็จะทุยโป่งขึ้นมานะครับ เป็นธรรมชาติอย่างที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ นะไม่มีขั้นไม่มีชั้นไม่มีไม่มีเลยนะครับสะบัดไปทางไหนก็ไม่มีปัญหา จุดนี้แหละครับที่บอกว่าเขามีปัญหา ผมก็แก้ไขเขาแล้วเห็นไหมครับ แล้วก็ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะฮะเป็นจอน นะครับ เป็นจอนทวิกกี้ อ่าหวานไหมครับ ตัดผมออกมาสวยได้แบบนี้ ฝีมือส่วนหนึ่งนะครับ อุปกรณ์หรือกรรไกรส่วนหนึ่ง อย่าคิดว่า กรรไกร ยังไงก็ตัดได้ ถ้าคิดแบบนั้นเนี่ย คุณจะเจออุปสรรคผลงานออกมาไม่ไม่ไม่ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะฉะนั้น จำเป็นนะครับ กรรไกรก็ต้องดีด้วย ด้านหน้าเนี่ยเขาสั้นมาอยู่แล้ว ผมเลยแต่งให้เขาเป็นแบบซอยไล่ๆเป็นหน้าม้าไป ก็ถ้าสนใจนะครับ เรื่องกรรไกรตัดผมหรือเรื่อง วี ซี ดี สอนทำผมเรียนรู้ด้วยตนเองง่ายๆ แบบประหยัดไม่ต้องจากบ้านจากครอบครัวมาเรียนให้ห่างไกลนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ส อง เจ็ด สาม สาม หก สอง นะครับ หรือเข้าไปดูใน Facebook YouTube พี อาร์ by Pisit หรือ Pisit Nirattitanapong นะครับ ถ้าหากว่าอยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมมากกว่านี้ เข้าไปที่ Google นะฮะ Google แล้วก็พิมพ์คำว่า Pisit Nirattitanapong หรือ พี อาร์ by Pisit ก็จะมีข้อมูลขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับ วันนี้ก็ขอฝากข้อมูลเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ